เสียงฝนตกกระทบหลังคาคลินิกยามค่ำ กลิ่นแอลกอฮอล์ลอยฟุ้งในอากาศ และเสียงเครื่องมือแพทย์กระทบกันเบาๆ คือสิ่งเดียวที่ทำให้คลินิกเล็กๆของครูฟ้าในคืนนี้ไม่เงียบจนเกินไป ครูฟ้า หญิงสาววัยสามสิบต้นๆ เจ้าของคลินิกพยาบาลอาสาในหมู่บ้านเล็กๆ เธอไม่ใช่หมอใหญ่จากในเมือง แต่เป็นคนที่ใครๆเรียกว่าครูฟ้า เพราะเธอเคยเป็นครูอนามัย และกลับมาช่วยชาวบ้านหลังลาออกจากโรงเรียนเมื่อสามปีก่อน คืนนั้น มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น ครูฟ้า ช่วยด้วยครับ พ่อผมหายใจไม่ออก เสียงของเด็กชายคนหนึ่งดังลั่นจนเธอต้องรีบคว้าไฟฉาย ชายชราในอ้อมแขนของเด็กถูกพามาวางบนเตียง หน้าเขาซีดมือเย็นเฉียบ ครูฟ้าไม่รอช้า เธอเปิดกล่องยาหยิบเข็มฉีดยาขนาดใหญ่ขึ้นมา เข็มนี้ใหญ่หน่อยนะลูกแต่ช่วยชีวิตพ่อเธอได้ เธอพูดเสียงสั่นเพราะรู้ดีว่ายานี้แรงมาก และหากคำนวณผิดแม้แต่นิดเดียว มันอาจฆ่าคนได้ มือของครูฟ้าสั่นเล็กน้อย แต่ดวงตาแน่วแน่ เธอฉีดยาเข้าที่แขนของชายชราอย่างมั่นใจ แล้วภาวนาให้หัวใจเขากลับมาเต้น หนึ่งวินาที สิบวินาที สามสิบวินาที พ่อ พ่อครับ เสียงเด็กชายสะอื้นแต่แล้ว เสียงหายใจของชายชราก็ค่อยๆกลับมา อ่อนแรง แต่มีชีวิต ครูฟ้าทรุดลงบนพื้น น้ำตาไหลพรากไม่รู้ว่าเพราะโล่งใจหรือเพราะกลัว เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรก ที่เธอต้องใช้เข็มใหญ่ฉีดยาให้คนโดยไม่มีหมออยู่ด้วย ครูฟ้า ทำไมครูไม่ไปอยู่ในเมืองครับไปทำงานในโรงพยาบาลดีๆ เด็กชายถามอย่างไร้เดียงสา เธอยิ้ม ยิ้มที่ปนความเศร้า เพราะที่นี่มีคนที่ไม่มีใครช่วย ถ้าครูไปแล้วใครจะอยู่ วันต่อมาข่าวลือเริ่มแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน ว่าครูฟ้าฉีดยาผิดเข็มใหญ่ขนาดนั้นคนปกติไม่ควรใช้ บางคนกล่าวหาบางคนซุบซิบ แต่ไม่มีใครรู้เลย ว่ายานั้นคือยากู้ชีพที่เธอได้รับอนุญาตพิเศษจากหมอประจำอำเภอ คืนนั้นเธอนั่งมองมือของตัวเอง นิ้วที่เคยจับปากกาสอนเด็กๆ ตอนนี้กลายเป็นนิ้วที่ถือเข็มใหญ่เพื่อรักษาชีวิตคน เธอถามตัวเองเบาๆ เราทำถูกแล้วใช่ไหม และราวกับฟ้าจะตอบ เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง ครูฟ้า ช่วยด้วยครับ แม่ผมล้มในทุ่งนา เธอลุกขึ้น คว้าเข็มใหญ่ในมือ และรอยยิ้มเล็กๆก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งบนใบหน้า เพราะเธอรู้แล้วว่าการเป็นครูฟ้า ไม่ได้หมายถึงแค่คนที่สอนหนังสือ แต่มันคือคนที่สอนโลกว่า ความเมตตายังมีอยู่เสมอ เสียงฝนยังตก แต่หัวใจของเธอกลับอบอุ่นกว่าทุกคืนที่ผ่านมา คืนนั้น หลังจากช่วยแม่ของเด็กชายคนนั้นเสร็จ ครูฟ้ากลับมานั่งเงียบๆหน้ากระจก เธอมองเงาสะท้อนของตัวเอง ใบหน้าโทรมจากการอดนอน รอยช้ำบนแขนจากการโดนยุงกัดตอนออกไปช่วยคนกลางทุ่ง แต่แววตายังเต็มไปด้วยแสงบางอย่างที่เรียกว่าศรัทธา วันต่อมามีรถกระบะคันหนึ่งจอดหน้าคลินิก ชายในชุดสูทลงมาจากรถ เขายกมือไหว้แล้วพูดว่า สวัสดีครับครูฟ้า ผมจากกรมสาธารณสุขครับเราได้รับรายงานเรื่องการใช้เข็มขนาดใหญ่ โดยไม่ได้รับอนุญาต หัวใจของครูฟ้าสะดุด มือเธอเย็นเฉียบ เธอไม่พูดอะไรเพียงแค่พยักหน้า ชายคนนั้นขอเข้าตรวจเอกสารยาเครื่องมือ และใบอนุญาตทั้งหมด เขาเดินตรวจรอบๆคลินิก และเมื่อเห็นเตียงคนไข้ที่ยังมีคราบเลือดเล็กๆอยู่ เขาหยุด แล้วพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา คุณรู้ไหมครับ ถ้าผมทำตามระเบียบคุณอาจต้องถูกสั่งพักงานชั่วคราว ครูฟ้านิ่งไป เธอกลั้นน้ำตาแต่ไม่พูดแก้ตัวแม้แต่น้อย จนกระทั่งชายคนนั้นพูดต่อ แต่คนไข้ที่คุณช่วยไว้เมื่อคืนคือพ่อของผมเอง เสียงฝนด้านนอกหยุดลงในทันที ราวกับโลกทั้งใบหยุดหายใจ ตอนนั้นผมอยู่ในเมืองยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าท่านป่วย ถ้าไม่มีคุณ พ่อผมคงไม่รอด เขากล่าวพร้อมยกมือไหว้ ขอบคุณครับครูฟ้าคุณไม่ได้แค่ช่วยชีวิตพ่อผม แต่คุณสอนให้ผมรู้ว่ากฎบางอย่าง ก็ไม่ยิ่งใหญ่กว่าความเมตตา ครูฟ้าน้ำตาไหลอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะกลัว มันคือความโล่งใจที่ไม่อาจอธิบายได้ หลังจากวันนั้น กรมสาธารณสุขประกาศสนับสนุนคลินิกชุมชนอาสาในพื้นที่ห่างไกล พร้อมตั้งชื่อโครงการใหม่ว่า ฟ้าแห่งชีวิต เพื่อเป็นเกียรติให้กับหญิงสาวผู้ถือเข็มใหญ่คนนั้น หลายปีผ่านไป เด็กชายที่เคยร้องไห้ขอให้ช่วยพ่อ เติบโตขึ้นเป็นหมอ และเปิดคลินิกอยู่ข้างๆคลินิกเก่าของครูฟ้า ทุกครั้งที่เขาฉีดยาให้คนไข้ เขาจะพูดประโยคเดิมเบาๆว่า ครูฟ้าสอนผมไว้ว่าความกลัวไม่เคยช่วยชีวิตใครได้ เสียงหัวเราะของเด็กๆในหมู่บ้านดังขึ้น คลินิกเล็กๆที่ครั้งหนึ่งเคยถูกครหาว่าอันตราย ตอนนี้กลายเป็นสถานที่ที่อบอุ่นที่สุดในชุมชน และครูฟ้า ยังคงยิ้ม ยังคงถือเข็มใหญ่ในมือ ไม่ใช่เพื่อท้าทายใคร แต่เพื่อยืนยันว่า ความเมตตา คือยาที่ดีที่สุดเสมอ หลายเดือนต่อมา หมู่บ้านเล็กๆกลับมาคึกคักเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้มีบางสิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด คลินิกของครูฟ้าไม่ใช่แค่สถานที่รักษาคนไข้ แต่กลายเป็นศูนย์กลางของความหวัง เด็กๆจากหมู่บ้านใกล้เคียงเริ่มเข้ามาเยี่ยม มาดูอุปกรณ์การแพทย์ และฟังเรื่องเล่าของครูฟ้า เรื่องราวของหญิงสาวผู้ไม่ยอมหวาดกลัว แม้ต้องใช้เข็มใหญ่เพื่อช่วยชีวิตใครบางคน ครูฟ้านั่งยิ้มอยู่มุมห้อง สายตาของเธอจับจ้องไปที่รูปถ่ายเก่าของเด็กชายที่เธอช่วยพ่อไว้ ตอนนี้เขาโตขึ้นกลายเป็นชายหนุ่มที่ใส่ชุดกาวขาว เดินเข้ามาในคลินิกพร้อมกับรอยยิ้มกว้าง ครูฟ้า ผมอยากเรียนรู้ทุกอย่างจากครู เขาพูดด้วยความเคารพ ครูฟ้าเพียงยิ้ม เธอไม่พูดอะไร แต่หัวใจของเธออบอุ่นจนเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ คืนหนึ่งฝนตกหนักอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอไม่ต้องรีบร้อนออกไปช่วยใคร เพราะหมู่บ้านมีทีมอาสาพยาบาลรุ่นใหม่ ที่เธอฝึกสอนแล้ว พวกเขาพร้อมที่จะดูแลทุกชีวิต ครูฟ้านั่งจดบันทึกเรื่องราวของเธอ รอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏบนใบหน้า เข็มใหญ่ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเสมอไป ความกลัวต่างหากที่ทำให้เราลังเล แต่ถ้าใจเรากล้า ชีวิตก็จะกลับมา เสียงฟ้าร้องเบาๆนอกหน้าต่าง เหมือนโลกทั้งใบกำลังยืนยันคำพูดของเธอ และครูฟ้ายังคงถือเข็มใหญ่ในมือ พร้อมใจที่เต็มไปด้วยความเมตตาและความหวัง หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ จะไม่มีวันลืมหญิงสาวผู้กล้า ผู้ที่สอนทุกคนว่า แม้ในความมืดมิด ก็ยังมีแสงสว่างของความเมตตารออยู่เสมอ หลายปีผ่านไป ครูฟ้าเริ่มรู้สึกว่าเวลาของเธอ ช้าลงแต่หัวใจยังคงเต้นแรงเมื่อเห็นคนไข้รอดชีวิต เด็กๆที่เคยวิ่งเล่นรอบๆคลินิกตอนนี้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ หลายคนเลือกเส้นทางงานอาสา เพื่อสานต่อสิ่งที่ครูฟ้าสอน วันหนึ่ง มีหญิงสาวคนหนึ่งถือทารกแรกเกิดเข้ามาที่คลินิก น้ำตาไหลพราก ครูฟ้า ช่วยลูกของฉันด้วยค่ะ เขาหายใจไม่ออก ครูฟ้าไม่ลังเล หยิบเข็มใหญ่ที่เธอเตรียมไว้ และแม้ว่ามือจะสั่นเล็กน้อยแต่สายตาเต็มไปด้วยความแน่วแน่ เธอฉีดยาอย่างระมัดระวัง เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา แต่ครั้งนี้หัวใจเธอรู้สึกหนักขึ้น เพราะรู้ว่าชีวิตเล็กๆที่อยู่ในอ้อมแขนเธอ คืออนาคตของใครบางคน ไม่กี่วินาทีผ่านไป เสียงหายใจของทารกกลับมาเบาๆ น้ำตาของหญิงสาวหยุดไหล และรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้า เหมือนแสงอาทิตย์สาดส่องผ่านเมฆหนา ครูฟ้านั่งเงียบ มองทารกด้วยความอ่อนโยน และในใจคิดว่า นี่แหละ เหตุผลที่ฉันไม่เคยทิ้งหมู่บ้านนี้ เวลายังคงเดินต่อไป แต่ชื่อของครูฟ้ายังคงถูกเล่าขานในหมู่บ้าน เป็นเรื่องราวของความกล้า ความเมตตา และการเสียสละที่ไม่หวังผลตอบแทน และในค่ำคืนที่ฝนตกเบาๆ ครูฟ้านั่งมองเข็มใหญ่ในมือ ยิ้มเบาๆให้กับตัวเอง เธอรู้ว่าทุกชีวิตที่เธอช่วยไว้ คือความหมายของชีวิตเธอเอง วันเวลาผ่านไปอย่างเงียบเชียบ คลินิกเล็กๆของครูฟ้ากลายเป็นจุดหมายของคนไข้จากหมู่บ้านรอบๆ ทุกคนรู้ดีว่า ถ้าอยากได้รับความช่วยเหลืออย่างปลอดภัย ต้องมาที่นี่ ครูฟ้าเริ่มสังเกตเห็นบางอย่าง เด็กชายที่เธอช่วยพ่อไว้เมื่อหลายปีก่อน ชายหนุ่มผู้เติบโตเป็นหมอหนุ่ม เขาเริ่มเข้ามาช่วยงานที่คลินิก คอยสอนอาสาสมัครรุ่นใหม่ และคอยย้ำเตือนทุกคนถึงความสำคัญของความเมตตาและความกล้าหาญ คืนหนึ่ง คลินิกเงียบสงัด ไฟสว่างเพียงดวงเดียวบนโต๊ะทำงาน ครูฟ้านั่งจดบันทึกเรื่องราวที่ผ่านมา และรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่างในใจ ราวกับว่า ทุกชีวิตที่เธอเคยช่วยไว้ กำลังขอบคุณเธอแบบไม่ต้องเอ่ยคำ เสียงฝนตกเบาๆข้างนอก แต่ในหัวใจครูฟ้า อบอุ่นกว่าครั้งไหนๆ ทันใดนั้น เด็กหญิงตัวเล็กวิ่งเข้ามาในคลินิก ครูฟ้า พ่อของฉันล้มลงกลางทุ่ง ครูฟ้ายิ้มบางๆ เธอลุกขึ้นพร้อมเข็มใหญ่ในมือ ไม่ใช่เพราะเธอไม่กลัว แต่เพราะเธอรู้ ความกล้าและความเมตตา สามารถเอาชนะความกลัวได้ทุกครั้ง เธอวิ่งออกไปท่ามกลางฝน แสงไฟจากคลินิกสะท้อนบนหยดฝน เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ของชีวิตที่เธอยังคงปกป้อง และในค่ำคืนนั้น ครูฟ้าได้สอนอีกครั้งว่า แม้โลกจะมืดมนเพียงใด แต่หัวใจที่กล้าและเต็มไปด้วยเมตตา จะเป็นแสงสว่างนำทางเสมอ หลายปีถัดมา หมู่บ้านเล็กๆเริ่มเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆ คลินิกของครูฟ้าไม่เพียงเป็นสถานที่รักษา แต่ยังเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้และความหวัง เด็กๆที่เคยวิ่งเล่นรอบๆคลินิก เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ หลายคนเลือกเส้นทางอาสา และหลายคนก็เรียนต่อเป็นพยาบาล เพื่อสานต่อสิ่งที่ครูฟ้าสอน ครูฟ้านั่งอยู่บนม้านั่งไม้หน้าเตียงคนไข้ มองผู้คนที่เข้ามาพบ บางคนเป็นเด็กที่เธอช่วยชีวิตไว้เมื่อหลายปีก่อน บางคนเป็นคนไข้รายใหม่ที่กำลังหวาดกลัว เธอยิ้ม แม้หัวใจยังเต้นแรงเมื่อเห็นชีวิตน้อยๆต้องพึ่งพาเธอ แต่เธอไม่ลังเล ทุกครั้งที่หยิบเข็มใหญ่ขึ้นมา คือทุกครั้งที่เธอเลือกจะสู้ความกลัว เพื่อความหวังของใครบางคน ค่ำคืนหนึ่ง เสียงฝนตกเบาๆ แสงไฟจากคลินิกสะท้อนบนหยดฝน ราวกับโลกทั้งใบกำลังยืนยัน ว่าการเสียสละและความกล้า ไม่เคยสูญเปล่า เด็กชายที่เติบโตเป็นหมอหนุ่มเข้ามาใกล้ ครูฟ้า ผมอยากเป็นเหมือนครูครับ เธอยิ้มและพยักหน้า รู้ว่าเรื่องราวของเธอ ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ และแม้ฝนจะตก แม้โลกจะมืดมน แต่หัวใจของครูฟ้า ยังคงส่องแสงเป็นแสงสว่างของความเมตตาและความหวัง ที่ไม่มีวันดับหลายปีผ่านไปอีกครูฟ้ายังคงอยู่ที่คลินิกเล็กๆของเธอแต่สิ่งรอบตัวเปลี่ยนไปอย่างช้าๆเด็กๆที่เคยร้องไห้และกลัวความเจ็บป่วยเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแรงและมีความหวังบางคนกลับมาช่วยงานที่คลินิกบางคนพาเด็กๆรุ่นใหม่เข้ามาเรียนรู้คืนหนึ่งไฟสลัวในคลินิกส่องลงบนโต๊ะทำงานครูฟ้านั่งเงียบมองเข็มใหญ่ในมือและรำลึกถึงทุกชีวิตที่เธอเคยช่วยไว้ความทรงจำทั้งความกลัวความกังวล และความโล่งใจที่ไม่อาจอธิบายได้แล่นเข้ามาพร้อมกันเสียงฝนตกเบาๆด้านนอกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหลับตาแต่หัวใจของครูฟ้าไม่เคยหยุดเต้นเพราะเธอรู้ว่าการถือเข็มใหญ่ไม่ใช่เพียงเรื่องของยาแต่เป็นเรื่องของความกล้าความเมตตาและความเชื่อมั่นในชีวิตของผู้อื่นเด็กชายที่เธอเคยช่วยพ่อไว้เมื่อหลายปีก่อนตอนนี้กลายเป็นหมอหนุ่มยืนอยู่ข้างเธอและพูดเบาๆว่าครูฟ้าผมจะทำให้โลกนี้ปลอดภัยขึ้นเหมือนที่ครูทำให้ผมปลอดภัยครูฟ้ายิ้มน้ำตาไหลลงแก้มแต่ครั้งนี้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความกลัวแต่น้ำตาแห่งความภาคภูมิใจและความสงบใจที่เธอรู้ว่าเรื่องราวของเธอจะดำรงอยู่ผ่านชีวิตที่เธอช่วยเหลือและผ่านแรงบันดาลใจที่เธอมอบให้กับคนรุ่นต่อไปและในค่ำคืนที่ฝนยังตกอยู่เบาๆครูฟ้ายังคงถือเข็มใหญ่แต่ครั้งนี้เธอถือด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความเมตตาพร้อมรอยยิ้มที่บอกว่าแม้โลกจะมืดมนแต่ความกล้าและความเมตตา หลายปีผ่านไปอีกหมู่บ้านเล็กๆกลายเป็นชุมชนที่เข้มแข็งคลินิกของครูฟ้าไม่ใช่แค่สถานที่รักษาแต่กลายเป็นศูนย์กลางแห่งความหวังและแรงบันดาลใจ เด็กๆที่เคยวิ่งเล่นรอบคลินิกเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรู้และความรับผิดชอบหลายคนเลือกเป็นอาสาสมัครเพื่อสานต่อสิ่งที่ครูฟ้าสอนบางคนเรียนต่อเป็นพยาบาลและหมอนำวิชาความรู้กลับมาช่วยคนในหมู่บ้านคืนหนึ่งฝนตกเบาๆคลินิกเงียบสงัดครูฟ้านั่งอยู่บนม้านั่งไม้หน้าเตียงคนไข้ มองเข็มใหญ่ที่เธอถือและรำลึกถึงทุกชีวิตที่เธอเคยช่วยไว้ความกลัวความกังวลความโล่งใจรวมกันเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลืมเด็กชายที่เคยร้องให้ขอให้ช่วยพ่อตอนนี้เป็นหมอหนุ่มยืนอยู่ข้างเธอพร้อมรอยยิ้มครูฟ้าผมอยากเป็นเหมือนครูครับครูฟ้ายิ้มเบาๆรู้ว่าเรื่องราวของเธอได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่เสียงฝนยังตกอยู่เบาๆแสงไฟสาดลงบนหยดน้ำราวกับโลกทั้งใบกำลังยืนยันว่าการเสียสละและความกล้าไม่เคยสูญเปล่าครูฟ้ายังคงถือเข็มใหญ่แต่ครั้งนี้เธอถือด้วยหัวใจเต็มไปด้วยความเมตตาพร้อมรอยยิ้มที่บอกว่า แม้โลกจะมืดมน แต่ความกล้าและความเมตตาจะส่องแสงนำทางเสมอ หลายปีผ่านไปอีก ครูฟ้าเริ่มสังเกตเห็นสิ่งเล็กๆรอบตัว เด็กๆที่เธอเคยช่วยชีวิตเติบโตขึ้นและกลับมาที่คลินิก บางคนมาพร้อมรอยยิ้ม บางคนมาพร้อมคำถาม ครูฟ้า ทำไมครูไม่เหนื่อยเลยครับ เธอยิ้มเพียงเบาๆ ตอบด้วยเสียงอ่อนโยน เพราะทุกชีวิตที่เราช่วยไว้ คือพลังของเราครับ คืนหนึ่งฝนตกหนัก เสียงฟ้าร้องข้างนอกดังเป็นระยะ แต่ในคลินิกอบอุ่นด้วยแสงไฟ ครูฟ้ากำลังสอนเด็กใหม่ๆ เกี่ยวกับการใช้ยาและความปลอดภัย เธอหยิบเข็มใหญ่ขึ้นมา และพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ความกลัวไม่ช่วยใครให้รอด แต่ความกล้าและความเมตตาช่วยได้เสมอ ทันใดนั้น เด็กชายที่เธอเคยช่วยพ่อไว้ ยืนข้างเธอพร้อมรอยยิ้มมั่นคง ครูฟ้า ผมจะสืบต่อสิ่งที่ครูทำให้ครับ ครูฟ้ายิ้มน้ำตาไหลราวกับฝน แต่ครั้งนี้ น้ำตาแห่งความสุข เสียงฝนยังคงตก แต่หัวใจของครูฟ้า อบอุ่นยิ่งกว่าแสงไฟในคลินิก ทุกชีวิตที่เธอช่วยไว้ ทุกรอยยิ้มที่เธอเห็น และทุกคนที่เติบโตขึ้นด้วยคำสอนของเธอ คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เธอหยุดมองเข็มใหญ่ในมือ ยิ้มและพึมพำเบาๆ ทุกชีวิต สมควรได้รับโอกาสให้มีหวัง หลายปีผ่านไป หมู่บ้านเล็กๆยังคงสงบและอบอุ่น คลินิกของครูฟ้าไม่ได้ใหญ่โต แต่เต็มไปด้วยชีวิตและความหวัง เด็กๆที่เคยวิ่งเล่นรอบคลินิกเติบโตขึ้น บางคนกลับมาเป็นอาสาสมัคร บางคนเรียนต่อเป็นหมอหรือพยาบาล เพื่อสืบต่อสิ่งที่ครูฟ้าสอน คืนหนึ่งฝนตกเบาๆ ครูฟ้านั่งมองเข็มใหญ่ในมือ ความทรงจำทั้งความกลัวความกังวลและความโล่งใจ แล่นเข้ามาพร้อมกัน รอยยิ้มของผู้คนที่เธอเคยช่วย สะท้อนอยู่ในหัวใจ ทำให้เธอรู้ว่า ทุกความกล้าทุกความเมตตา ไม่เคยสูญเปล่า เด็กชายที่เธอช่วยพ่อไว้เมื่อหลายปีก่อน ตอนนี้เป็นหมอหนุ่ม ยืนอยู่ข้างเธอ ครูฟ้า ผมจะดูแลหมู่บ้านนี้ต่อครับ เหมือนที่ครูช่วยผมและพ่อของผม ครูฟ้ายิ้มน้ำตาไหล ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความสุขและความภาคภูมิใจ เธอรู้ว่าเรื่องราวของเธอ ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ และทุกชีวิตที่เธอช่วยไว้ จะยังคงส่องแสงนำทางให้กับชุมชนนี้ตลอดไป เสียงฝนเบาลง แสงดาวสาดส่องผ่านหน้าต่าง คลินิกเล็กๆของครูฟ้า ยังคงอบอุ่นด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความเมตตา และเข็มใหญ่ในมือ ไม่ใช่เครื่องมือที่น่ากลัวอีกต่อไป แต่เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าความหวังและชีวิต เธอหยุดหายใจ ยิ้มและพึมพำเบาๆ ทุกชีวิต สมควรได้รับโอกาสให้มีความหวัง เรื่องราวของครูฟ้า จบลงตรงนี้ แต่แรงบันดาลใจจากความกล้าและความเมตตาของเธอ จะอยู่ในใจทุกคนตลอดไป